สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพรรณภาขาเลาะนะคะ พาทุกท่านมาที่ตลาดนัดสนามหลวงสองธนบุรีนะคะ พิกัดอยู่ที่ถนนทวีวัฒนานะคะ เขตทวีวัฒนากรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมที่สนามหลวงสองในวันหยุดแล้วก็วันที่เป็นตลาดนัดนะคะ ว่าที่นี่เขาจะมีไม้อะไรขายบ้าง แล้วก็มีราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตราคาอัปเดตต้นไม้กันในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็มาเจอร้านนี้แต่ว่าอันนี้อะไรคะป้า
กาบค่ะ
เป็นอะไรนะคะ
กาบลูกไม้จ้ะ
เป็นอ๋อไม้กาบลูกไม้ นึกว่ามีชื่อ มาดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าวันนี้ บรรยากาศจะ ร่มรื่น แล้วก็นะคะ คนคึกคักมาก เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ สวยจัง เดี๋ยวเราเจอร้านบอลร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อ๋อ เท้าลำไพที่ไม่ป้ายนะคะ มีเท้าลำไพที่ไม่ป้าย มีไทยนิยม เดี๋ยวเรามาดูอะไรที่แบบว่าสวยๆแปลกๆบ้าง มีนกเล็กรัตนจักร อ๋อ อย่างเมษานี่ขายเท่าไหร่คะ
เมษาอยู่สามร้อยห้าสิบครับ
อ๋อ สามร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นบอลเทศ มีเกาะเกร็ด แล้วก็ อ๋อ เทวกรรมลังรัก
เทวกรรมรังรักครับ
อืม แล้วอย่างเกาะเกร็ดอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ต่อเกตอยู่สองพันห้าครับ
ราคาอยู่ สองพันห้าร้อย เขาป้ายอยู่นะคะ ท่านผู้ชม ร้านนี้ก็บอลสวยยังมีบอลที่สวยๆมาขายอยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นฉัตรชมพู ชายชนขายเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ชายชนอยู่สี่ร้อยห้าสิบครับ
อ๋อ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ เขาก็มี สี่ห้าใบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นเงินไหลมา ด่างขาวอย่างนี้ขายเท่าไหร่เหรอคะ
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ท่านผู้ชม ต้นมีหลายใบแล้วด้วย สวยนะคะเนี่ย มีพญาพันวัง สวยนะคะเนี่ย ต้นใหญ่แล้ว นี่องค์หญิงทอขวัญก็สวยนะคะ เนี่ยฟอร์มนี้สูงสวยมากเลย เพชรจรัสแสง ไกรทองประเสริฐสวยนะคะเนี่ย ไกรทองประเสริฐป้ายสวยมากเลย แล้วก็มีรัตนะ รัตนสินค่ะอุ้ยสวยอยู่ รัตนสินต้นนี้ แม่ค้ารัตนสินต้นนี้เท่าไหร่เหรอคะ
ห้าร้อยค่ะ
ต้นนี้ราคาห้าร้อยนะคะ รัตนสิน บอนที่นี่ก็ยังสดเหมือนเดิมแล้วก็สวยเหมือนเดิมนะคะเนี่ย อันนี้ก็คือยังสดใสเหมือนเดิม โอ้มีประกายดาว สวยมากเลย แล้วไซส์เล็กๆอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะประกายดาวสองพันห้าอ๋อ
อันนั้นห้าพัน
ต้นโตห้าพัน นพเก้า
ก่อนไซส์นี้ก็สามสี่พันแล้วนะคะเดี๋ยวนี้คือหลักร้อย
อ๋อ หลักร้อย วันนี้นะคะเราขับรถเข้ามานะ ข้างนอกนะคะ บรรยากาศแบบว่าคึกคักมาก แล้วก็จะมีแบบร้านค้าเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินให้สุดตลาดเลยนะคะ ร้านนี้ก็ขายบอนเหมือนกัน ต้นโตนะคะ ร้านนี้จะเป็นบอนที่ต้นโตแล้วค่ะ เราเจอฝรั่งนะคะ ลูกนี้เดี๋ยวต้องเก็บกินได้แล้วนะคะ <laughs> คือต้นที่ปลูกมาปลูก ต้นที่เอามาขายนี่คือเขาเป็นลูกแล้วอ่ะ ขอแม่ค้าเก็บกินได้ไหมคะ <laughs> เป็นไม้ผล ค่ะ
ขายได้เลยเต็มที่
สวยๆทั้งนั้นเลย
ดูตัวมีดอกไหมหยิบให้ดู
ยิมโนด่าง
นี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเหมือนกันนี่
อ๋อ มีดอกแล้วด้วย ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทห้าต้นสองร้อย
ค่ะ โปรห้าต้นสองร้อยนะคะ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย อยากให้ อยากให้มาเห็นด้วยตัวเองนะคะ เนี่ยสวยทั้งนั้นเลย วันนี้บรรยากาศแบบว่าดีมากเลย น่าเดิน
นะสามต้นห้าสิบจ้ะ
อย่างนี้ อย่างนี้ต้นละยี่สิบบาทนะคะ
สามต้นห้าสิบรับสิบต้นขึ้นไปเหลือต้นละสิบห้าบาท
สามต้นห้าสิบ อ๋อ ห้าสิบต้นขึ้นไปนะคะ ต้นละสิบห้าบาทค่ะ สวย ชวนชม ชวนชมก็สวยนะคะ มีชวนชมด่าง
ต้นร้อยห้าสิบจ้ะ
ค่ะ เอ่อ ต้นละแปดสิบบาท ชวนชม สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีหลากสีมากเลย อันนี้ก็สวยค่ะ เป็นลาย อันนี้จะมีลายชมพู แล้วก็จะมีลายนู้นนะคะ สวย อันนี้จะไซส์เล็กลงมาบ้างนะคะ ไซส์เล็กลงมาบ้าง เป็นชวนชมที่ไซส์เล็กลงมา แต่ว่าก็สวยเหมือนเดิม ถ้าเป็น เอ่อ เสาร์อาทิตย์นะคะ ที่สนามหลวงรถก็จะแน่นๆอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วก็เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดชดเชยวันแรงงาน
วันเลยนะ
ก็คนก็ยัง
ไปคุยแล้วรถบรรทุกเลยผม
เยอะเหมือนเดิม แล้วก็รถเข้ามาตลอดเลยนะคะ
แม่ระวัง
เจอส้มจี๊ดนะคะ เอ่อ เอาไปปลูกไว้เป็นสิริมงคลกับ เอ่อ หน้าบ้านหรือว่าหน้าบริษัทส้มจี๊ดเยอะมากเลย
เออนำไปแล้วหนูอยู่ข้างหลังแล้วหนูก็ลงมาถนนเลยไอ้เนี่ย
โอ้โห มะเขือยักษ์ค่ะท่านผู้ชม มะเขือยักษ์ภูพานอยากจะให้ชมนะคะ อันนี้คือต้นโตแล้วก็มีลูกอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เท่าใหญ่กว่านะคะ ใหญ่กว่ากำปั้นของพรรณภาขาล้อเลย โอ้โห ชมพู่พลาสติก อันนี้คือเขาเป็นลูกมาแล้วนะคะเนี่ยบรรยากาศน่าเดินมากเลยค่ะท่านผู้ชมสดชื่นเห็นแล้วแบบว่า โอ้โห สวย สดชื่นมาก ดอกเข็ม ดอกเข็ม ก็สวยค่ะ แต่ว่าพ่อค้าไม่อยู่แล้วก็ไม่ได้ติดป้ายไว้นะคะ นี่ต้นนี้สวยจัง
ก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋า
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เจ้าพวงวะค่ะ
เจ้ากรุงอังวะ อ๋อ ต้นไทรนี้เท่าไหร่เหรอคะ
อ่าตัวนี้สองพันห้าค่ะลูกค้า
อ๋อ สองพันห้าอืม
ตัวนี้เป็นหัวเดียวนะคะแต่ขึ้นมาประมาณสี่ต้นนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะ
อ๋อ สวยจัง
ดูก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นหนุมานออกศึกค่ะ
อ๋อไม้ ค่ะ สวย
ตัวนี้ก็เป็นไม้หัวหมดเลยนะ หลวงราชเสน่หา ไก่ตัวงามค่ะลูกค้า
อืม ยังสวยเหมือนเดิม
ดูก่อนได้เลยค่ะ ร้านเรารับประกันไม้ทุกต้นที่ออกจากร้านนะคะ มีปัญหากลับเข้ามาได้เลยค่ะ
อันนี้ แปลก
ตัวนี้ฮกหลงขาวค่ะลูกค้าหายากนะคะ
ฮกหลงขาว
ตัวนี้ลูกค้าดูก่อนได้นะคะ
อ๋อ ฮกหลงขาวอย่างนี้เท่าไหร่คะฮกหลง
จับใบดูได้นะครับร้านนี้ไม่ห่วงใบนะครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะลูกค้า
ขาว อ๋อ สองร้อยห้าสิบ
ดูก่อนได้เลยค่ะ คุณหญิงก็มีนะคะ
เป็นไม้ใบค่ะ ที่แบบว่าโอ้สวยมาก ไม่ว่าจะมาเดินซื้ออะไรนะคะ ก็แบบว่าดูสดชื่นมาก อันนี้เขาเรียกอะไรคะคุณลุง
พุทธครับ
ดอกพุธ
ครับ
อ๋อ
พุทธสาครนี่แหละพุทธสาครดอกหอม
แล้วอย่างพุธ ค่ะ อย่างพุธอย่างนี้ขายกระถางเท่าไหร่คะ
ดอกใหญ่ สามสิบห้าครับ
อ๋อ สามสิบห้าบาท เดี๋ยวจะให้ชมดอกเขานะคะ
ครับผม
เนี่ยค่ะ จะมีดอกบ้าง
มีหลอกทุกต้นนั่นแหละนี่เขามา
อื ม ค่ะ
นั่นดอกมันใหญ่ๆอย่างนั้นคือเขาเล็ดแล้วเลยเขาเล็ดหรือยัง
โอ้ ต้นใหญ่มากนะคะ สามสิบห้าบาท
โอ้เขาจะเล็ดแล้ว เวลาคนเดินไปเดินมามันคนมันก็ มันก็เล็ดเล็ดทิ้งไป
อืม ค่ะ เราเจอร้านที่ขายบอนนะคะ มงคลปฐม อ๋อ บอนสวยมากเลย มงคลปฐม ขออนุญาตนะคะ อ๋อ วันนี้มีหลวงพ่อพูนมานะคะ ที่อยู่ที่ ร้านนี้มีดารานพรัตน์เศรษฐีพันล้าน ศิลาหุ้มทอง โอ้โห มีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เอ่อ เทวาสุวรรณ แล้วก็หนุมาน หนุมานอย่างนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
หมื่นสองครับ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ ตอนนี้เราเริ่มจะเห็นออกมาตามตลาดแล้วนะคะ แต่ว่าจะว่าไปวันนี้เราเจอแค่หนึ่งต้นอยู่เลยที่ตลาดสนามหลวงสอง
น่าจะมีร้านผมร้านเดียวพี่
อืม ค่ะ แล้วมงคลปฐมอย่างนี้เท่าไหร่เหรอคะ
อยู่สี่พันห้าครับ
อ๋อราคาสี่
ต้นเล็กอยู่สามพันห้าครับ มีเล็กมาต้นเดียวครับ
ราคาต้นเล็ก สามพันห้า ต้นใหญ่ สี่พันห้า นะคะ
คนยังมีน้อยกันอยู่เลย
อืม ใช่ใช่ ยังไม่มีเหมือนกัน <laughs> ดารานพรัตน์ อืม เทวกรรมลังรัก อ๋อ ร้านนี้มีแต่บอนเทพๆทั้งนั้นเลยค่ะ บอนเทพๆทั้งนั้นเลย แล้วมีเพจอะไรไหมคะเนี่ย
มีแค่ไอจียังไม่สร้างเพจเลย
อ๋อ ยังไม่ได้สร้างเพจ ต้องมาอุดหนุนพ่อค้าที่ เอ่อ สนามหลวงสองนะคะ มาทุก
จันทร์อังคาร
มาทุกจันทร์อังคารใช่ไหมคะอ๋อ
จันทร์จะอยู่หน้าอังคารอยู่หลัง
อ๋อ วันจันทร์อยู่ด้านหน้า ถ้าวันอังคารจะอยู่ด้านหลังอ๋อค่ะ
ท้ายหน่อยพี่
ไม้สวยมากนะคะ แล้วก็มีแต่ไม้เทพๆ ขอบคุณนะคะ ฟาโลค่ะ
ดีครับถามได้จ้า
สวัสดีค่ะฟาโลเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ฟาโลสองร้อยจ้า
อ๋อ
น้องที่ไปทำจตุจักรป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่เสียงจำผมได้ป่ะหน้าห้องน้ำสามอ่ะ <laughs> อ่าหน้าห้องน้ำสามลุงเตาลุงเตา
สวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ ค่ะอ๋อมา
ฟาโลได้ทำเองปลายไหลฮะเหลือสองร้อยบาท
อยู่จตุจักรแล้วก็มานี่ด้วยเหรอคะ
แล้วพรุ่งนี้ไปขายที่นู่น วันนี้วันจันทร์มาขายที่นี่
อ๋อ ค่ะ
สอบถามได้นะคะ
ค่ะ
เงินไหลโปเตโต้ค่ะใบใหญ่นะคะ
พรรณภาขาเลาะค่ะ ค่ะ
อันนี้สวยนะเนี่ย เนี่ยเงินไหลโปเตโต้ค่ะ สวยค่ะใบใหญ่ด้วยค่ะ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ด่างด้วย ขาร้อยเดียวค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยบาทค่ะ
สวยค่ะสวยมากใช่ใบใหญ่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ด่างด้วยค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะคุณป้า
ค่ะอันนี้เหรอคะอันนี้ อันนี้เพชรเอ่ออะไรอ่ะ เสริมทรัพย์ค่ะก็เสริม
อ๋อเสริมทรัพย์
ค่ะเสริมทรัพย์ค่ะ
วันนี้เรามาก็จะมีบอลกระดาษมีเลมอนค่ะแนนซี่ค่ะ แนนซี่ก็มา โอกินาวา ประกายดาว ยังมีอะไรให้แบบว่าชมเยอะพอสมควรนะคะ โอ้เลมอนเต็มเลย สวัสดีค่ะโอ้ยมีชายชนสวยๆด้วย ชายชนสวยๆอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ ราคาสี่ร้อยบาทโอ้ยหน้าสวยนะคะท่านผู้ชมหน้าสวยมากแดงแล้วแล้วถ้าไม่ป้ายอย่างนี้ล่ะคะ
ร้อยห้า
อ๋อ ร้อยห้าสิบบาทถ้าไม่ป้าย วันนี้มีอะไรมั่งคะเนี่ยโอ้มีชมพูทวีป
ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองพรเจ้าสัวพรเจ้าสัวเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
เจ้าสัวเจ็ดร้อย
อืมพรเจ้าสัวราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ อ๋อ เทพอัศราก็มีแต่เขาไม่ป้ายนะคะ
ไม่ไป
ค่ะ อ๋อมีต้นนี้ป้ายแล้วไม่ป้ายอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้ขายเจ็ดร้อยอันนี้ขายร้อยห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อต้นนู้นก็ใช่ห้าร้อยห้าสิบ
ใช่
อุ้ย ต้นแม่ใช่ไหมคะอุ้ยต้นแม่สวยมากเลยค่ะ แม่ไม่ได้เปิด ขออนุญาตชมต้นแม่นะคะอุ้ยต้นแม่เขาสวยมากใบสวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะอืมแล้วก็มีกาบก็ที่แบบว่าสวยมากสวยจริงๆค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ป้าบอกไม่เปิดนะคะเอามาให้ชมให้โชว์ค่ะ ขายต้นลูก ขายต้นลูกค่ะ มัคควานรังสรรค์ก็ยังสวยเหมือนเดิม โทษนะคะอันนี้ต้นอะไรคะ เรียกอะไรคะอย่างเงี้ย
น้องมันบอกพี่เขามา
ขอ
สวิตเลเดียม
ขอโทษนะคะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เรียกต้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมากับ อันนี้ Twist Radium ค่ะ
อันนี้ ทวิตเรเดียม อ๋อ อย่าง
เป็นฟิโลเดนดอน
ค่ะ อย่างนี้ขายยังไงคะ
นี่ตัวละพันสอง พันสอง
อ๋อ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ ใบเขามีลักษณะสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าออกแดดไปก็จะเป็นสีออกเงินเงินนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมีลาย
อ๋อ ต้องให้โดนแดดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่แดดได้ร้อยร้อยเลยค่ะ แดดร้อยได้เลย
ค่ะอ๋อ ต้นละพันสอง สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย วันนี้เราเพิ่งมาเจอ เรามาดูบอนร้านนี้กันบ้าง ก็จะมีตัว มีเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้เขาขายหนึ่งร้อยบาทนะคะ ที่นี่ขายหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน มาเรามาเจอดูร้านนี้กันต่อค่ะ
อืม
บอนสวยเหมือนเดิม โอ้ย เป็นชายชน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้อะไรพี่
อันไหนครับ
อับสรเหรอคะ หรือ
ทรัพย์เจริญ
ข้างล่างเป็นทรัพย์เจริญครับ ข้างบนเป็นอัปสรสวรรค์ครับ
อ๋อ
ทรัพย์เจริญเป็นต้นเล็กครับ
อ๋อทรัพย์เจริญ
ใบจะกลม
อ๋อ ใบกลม
ส่วนอัปสรสวรรค์นี่เขาจะเป็นใบแบบใบไทยอะครับ
ค่ะ อ๋อ
ใบจะไม่เหมือนกันฮะ
โอ้ยบอน
อันนี้แพงไหมพี่
อันนั้นห้าร้อยครับ
อ๋อ ราคาห้าร้อย ต้นก็จะ โอ้ มีสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นบอนกาบเหรอคะ
อันนี้เป็นลูกไม้ของอ่าบอนกาบตัวนี้ครับ เป็นเทพของเทพิทักษ์กับพญาขอบ
อ๋อ ผสมกัน
ใช่ครับแล้วก็เพาะเมล็ดฮะ
อ่าพ่อกับแม่ตัวนี้ แล้วก็จะได้
นี่เป็นพ่อ อันนี้เป็นแม่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้นี่ครับ
อ๋อ ก็ได้ลูกๆมาอย่างนี้นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทที่นี่ขายหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็น่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย มีเป็นบอนกาบ
ฮะมีมีมีทั้งเป็นนี่เป็นกาบใบไผ่ก็มีฮะ
อ๋อค่ะ
มันออกมาได้หลากหลายครับหน้าตา
ค่ะ เป็นลูกไม้ ลูกไม้ผสมเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ อุ้ยงาช้างทำไมใหญ่อย่างนี้ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม ใหญ่มากนะคะ อยากให้ชมว่างาช้างที่นี่ใหญ่จริง อื้อหือ ขอโทษนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห
แค่นี้ก็ราคาสี่หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
โอ้ สวยมากเลยใหญ่นะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลย ทำไมเราเลี้ยงแล้วไม่ใหญ่แบบนี้
มันมีฮอร์โมนบำรุง
มันคนละพันธุ์หรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
พันเดียวครับพัน
พันธุ์เดียวกันใช่ไหมคะอย่างนั้นน่ะ
พันแบบนั้นนะที่สูงๆอ่ะ อันนั้นเป็นกิ่งปักชำครับ แต่ก็มีฮอร์โมนบำรุงให้มันโตอ้วนอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ เราทำแล้วมันไม่ใหญ่อย่างนี้อ่ะโห
มันไม่โตให้อ้วนอย่างเดียว
เดี๋ยวต้องกลับไปดูของตัวเองแล้วนะคะ ว่าทำยังไงจะให้ใหญ่แบบนั้นนะคะ อ๋อ นี่ที่ปักชำ อันนี้คือกระถางละสิบบาทนะคะ นี่ปักชำไว้ ว่านงาช้างกระถางละสิบบาท แล้วก็จะมีหูช้างด่างเหลือง โอกิฮาวา โอ้ย อันนี้สวย
ไม่ได้กูก็ไม่รู้ไม่รับผิดชอบ
อันนี้กระถางละสองร้อยบาทนะคะ สวยมากเลย เลี้ยงยังไงจะให้ได้ใหญ่แบบนี้ ค่ะ เรามาเจอร้านบอลแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีรัศมีเงินพรหมพิมาน ชายชนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชายชนสวยๆอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ขายอยู่ห้าร้อยค่ะ
กระถางละห้าร้อย สนามหลวงสองค่ะ โอ้ รัศมีเงินก็สวยนะคะ รัศมีเงินเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
รัศมีเงินนี่ พันค่ะรัศมีเงินพัน
หนึ่งพันบาทนะคะรัศมีเงิน
มันไม่ค่อยมีของเลยรัศมีเงินเนี่ย
อ๋อ แล้วก็จะมีพรหมพิมาน
ค่ะผมที่มา
สวยสวยสวย
พันสองวันกัน
พันสอง
พันสองลดได้ ลดได้ค่ะบอกราคา
อืม
พันสอง
อืม เป็นดวงอัมพร ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่าย มีดวงอัมพร นาราธิวาส อย่างนาราธิวาสอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ อืม ดูสวยจัง แล้วก็จะมี อันนี้อะไรคะเนี่ย ชื่ออะไรคะ ขออนุญาตนะคะ
อะไร
เสวตกุญชร
ใช่ค่ะ
เสวตกุญชรขายเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ขายสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบค่ะ เขาเป็นบอลเหมือนกาบนะคะ
ค่ะ
เป็นบอลกาบ ดูสวยเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ถ้าเขาโตมาจะเป็นสีอะไรคะ
มันจะเป็นปลายชมพูอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จะออกชมพูชมพูขาวๆแล้วก็ชมพูนะคะ
ใช่ ขาวชมพู
สวยนะ แล้วก็มีมีซับ
ทรัพย์เจริญ
อันนี้ อ๋อเป็นทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญเท่าไหร่นะคะ
หกร้อยค่ะ
อ๋อ สวย แล้วก็มีเศรษฐีเศรษฐีหมื่นล้านเศรษฐีหมื่นล้านเท่าไหร่คะ
ใช่ มีแปดร้อยกับพันหนึ่งค่ะ
แปดร้อยอันนี้แปดร้อยแน่เลยแล้วก็อันนี้หนึ่งพันอ๋อ
แปดร้อยพันพัน
ก็จะมีมีพญามุจลินด้วย
ค่ะ
แล้วมีเมืองเกาะเกร็ดนะคะเมืองเมืองเกาะเกร็ดอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
สองพันสองค่ะ
สองพันสองสวยนะพรหมพิมานด้วย อืม อย่างนี้มีมีเพจมีอะไรไหมคะแม่ค้ามีเพจอะไรไหม
ไม่ไม่ได้ทำเพจ
ไม่ไม่ได้ทำเพจก็คือขายหน้าร้านอย่างเดียว
แล้วก็ส่งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ มีส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยไม้สวยนะคะท่านผู้ชมใครสนใจเนาะก็เดี๋ยวให้แม่ค้าฝากร้านนิดนึงฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
ห้าสี่เก้าสามค่ะ
ห้าสี่เก้าสามมีส่งออนไลน์อ๋อค่ะอันนี้ร้านเดียวกันด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ ร้านเดียวกันค่ะ
ร้านเดียวกันด้วยเศรษฐีสุพรรณโอ้ยเศรษฐีสุพรรณสวยจังอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาท มีไม้นะคะเยอะพอสมควรนะคะอาจจะอัปเดตให้ให้ไม่หมดนะคะอ๋อมีปราสาททอง แล้วก็จะมีบอลพื้นๆอย่างนี้นะคะหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะมีนาราธิวาสต้นโตขึ้นมาเมื่อกี้เราเจอต้นเล็กนะคะอันนี้ต้นโต
ค่ะสำหรับตลาดนัดสนามหลวงสองนะคะ ก็จะมีทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ จะเปิดตั้งแต่เช้านะคะจนถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่เคยมาเดินนะคะ ลองมาเดินเที่ยวชมดูได้นะคะ ตลาดที่นี่ก็ขายไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดนะคะ
โอ้โหเราเห็นดอกนะคะแบบว่าสวยมากเลย สามต้นหนึ่งร้อยสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะสวยจริงๆ สวยมาก
ถามได้ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ
สามต้นห้าสิบบาท
ได้เลยพี่ถอดลงดินได้เลย ยิ่งตัดยิ่งแตก
โอ้อันนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ
ยาวๆก็จิ้มดินได้เลยค่ะเอาตัดยอดมัน
พวงพวยก็สวย โอ้ย อันนี้สามต้นร้อยค่ะสับปะรดบอกบวกเขาฤาษี ค่ะนี่ สวยจังเลย คือทำอันนี้คือสวยนะคะเนี่ยสวย สวยสวย วันนี้เราก็พักเบรกนะคะ จากบอนสีบ้างนะคะ เราก็ดูบอนสีมาทุกวันทุกวันนะคะ ก็พักเบรกเป็นเป็นไม้อย่างอื่นบ้าง ไม้ดอกไม้ประดับบ้างนะคะ โอ้ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ดาวเรืองก็สวยค่ะ วันนี้ให้ชมบรรยากาศนะคะ ก็ที่นี่เขาขายกันต้นละยี่สิบบาทสามสิบบาทมีตั้งแต่ราคาสิบบาทเลยนะคะ เริ่มต้นเลยซื้อได้หมดเลย เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยเรามาที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสองนะคะ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ บรรยากาศคึกคืนมากแล้วก็ ดอกไม้หรือว่าจะเป็น บอนสีนะคะ สดชื่นนะคะ น่ามาเดินมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตลาดนัดด้วยคึกคักมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามพรรณภาไว้นะคะ ว่าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนบ้าง สวัสดีค่ะ